โอเคครับผมไปเจอ เกมอะไรแปลกๆอีกแล้วนะฮะ อยู่ในเกมอินดี้นะฮะ <laughs> มันเป็นเกมที่ชื่อว่า Nightmare Nintendo นะครับผมก็จะมาลองเล่นกันเลย นะฮะ โอเค อะไรเนี่ย Mario ฮะ อะไรเนี่ย นี่คือเกิดอะไรขึ้นนะ คืออะไรฮะ UFO มาลักพาตัวเจ้าหญิงพีชไปหรือไงฮะ Quickly hop when all collapse มี chapter ด้วย โอ้โห เกมนี้ Mario doesn't know what to do Mario ไม่รู้จะทำไง พวกเอเลี่ยนนั่นคืออะไร มันต้องการอะไร เราจะหยุดมันยังไง Mario จะสามารถ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เขาบอกให้เรา press key อะ now press please นะฮะ your side channel <laughs> กูไม่กดกูโดนด่าอ่ะมา กูกดอ่ะมา look this is the moment where you press space to jump. You know how to do that. However, wait a minute, what if I happen to you? What the fuck is this? แล้วการควบคุมนี่มันคืออะไรกัน ผมจะเดินยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ อ๋อใช้ลูกศร โอเค โอเค <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับหน้าฉันเนี่ย หน้าฉันดูแปลกไปนี่มาริโอนะฮะ เรียบเรียนนะฮะ ฉันน่าเป็นวาย แล้วฉันพูดกับท่อได้ยังไงเนี่ย ก็นายลดน้ำหนักไปเยอะนะ เกมหาอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่า เรา จะลองไปเกมนี้ขอไม่อัดเว็บแคมนะฮะ นี่คือบันได โอเค <laughs> เกม <laughs> โอ้ย ขำจนอะไรวะเนี่ย เราต้องไปที่ปราสาทนะฮะ แล้วเราวิ่งตกแมปจะได้ กำลังจะถามเลย ถ้าเราวิ่งตกแมปจะได้ไหม ตกแมปตายนะ โอ้ต้องมาเริ่มใหม่เหรอโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่อะไรฮะ โอ้ย มันชนเราด้วย เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ระเบิดเหรอ เก็บเหรียญฮะ <laughs> เสียงกระโดดแม่งโคตร อ๋อ นั่นเลือดเราเหรอข้างบนน่ะ โอ้ย ตายแล้ว จะตายแล้ว อะไรฮะนี่คืออะไรฮะนี่เรากำลังเล่นอะไรกันอยู่ฮะมันคือมาริโอนะฮะ ผมจะไม่วิ่งตก map อีกแล้วนี่อะไรเนี่ย no cliff jumping อ๋อนี่ไงมันบอกเตือนเราอย่ากระโดด เก็บเหรียญแล้วเราได้เลือดเหรอฮะ ไม่ได้นี่ นี่ผมหลงเข้ามาอยู่ในเกมอะไรฮะ ต้องไปที่ปราสาท แต่จะไปยังไง นั่นคือคำถาม อ๋อนี่ไงทางนี้ เจอทางแล้วเจอทาง นี่เราเล่นอะไรอยู่ฮะ Please key up B R U broken apart ไปฮะฮึบ ฮึบ ใครทำเกมนี้ฮะผมจะไปกราบตีสัก3ทีฮะโหคุณทำมาได้สุดยอดมากเลยครับมาริโอผมนี่ฝันร้ายเลยสมชื่อเกมเลยฮะ Nintendo Nightmare นะฮะ Nightmare Nintendo อึ๊บ โอเค อะไรฮะอ๋อนี่เราเข้าดันมาแล้ว นี่อะไรเนี่ย เห็ดเหรอ อ้าวเหยียบเห็ดตายเหรอ แปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผมรู้โอ้โหมีเลือดด้วย what the fuck what the fuck ไม่เอาไม่เอาเห็ดอย่ามาอย่า ไม่เอาเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเห็ดลุม โอ้ยเห็ดลุมตุ๋ยโอ้ยโอ้ยหลบซ้ายไปขวาโอ้ย โอ้ยโอ้ย ใจเย็นดิ โอ้ เอ้ยเอ้ยอ้าว มันหลอกครับมันเอาเหรียญตั้งไว้อ่ะดูดิมันเอาเหรียญตั้งไว้แล้วมันก็หลอกผมอ่ะโอ้โคตรชั่วเลยอ่ะใครทำเกมวะเนี่ย Choose if a soldier die in battle you can raise it throw at your enemy press control ถ้ามีอะไรตาย ไปนี่นะ เกิดอะไรทำอะไรได้ฮะกด control กด control ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ นี่เราหลงเข้ามาอยู่ในเกมอะไรฮะ ระวังโดนทับอะ เอาเลือดโอ้โดนอะไรก็เลือดลด ไปฮะกระโดดอย่างมีสไตล์หลบอย่างดิจิตอล ไปฮะโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อ้าวกำ นี่แน่ฮ่าฮ่าเรารู้วิธีจัดการแล้วฮะ อย่างนี้ทำอะไรได้ฮะอย่างนี้มีระเบิดฮะ อ้าว ไปนี่นะ อ้าวเราวนกลับมาที่เดิมเหรอ เฮ้ยไปนี่นะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกทางปะเนี่ยเฮ้ยเราวนกลับมา What the fuck นี่เรา วิ่งวนหรือเปล่าฮะเหมือนเราจะวิ่งวนนะ นี่แน่ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้ถูกละ นี่แน่ ทางนี้ทางนี้ฮึบ ฮึบลงไปสิ โอเคฮะ I don't think it's a good idea to battle a big boss after all. โหเราเจอบอสใหญ่อะฮะ โอ้ โอ้โหตายตายเลย ทำไงฮะสู้บอสตัวนี้ เฮ้ย where you going come back เฮ้ยไปไหนอะอ๋อยังไม่ตายเฮ้ย ตื่น ใครอะใครมาปลุกเราอะ อ๋อเรายังไม่แพ้นะครับเนี่ยมันเป็นสคริปต์ของเกมฮะ ฉันบอกให้ตื่นไงไอ้โง่เอ้ย หืม ใครเว้ยใครมาปลุกเราฮะ เอ้าเราโดนจิ้มตูดหรือยังไงกัน โดนขุดเหมืองไปแล้วหรือเปล่าฮะ อ้าว นี่เราหลุดมาอยู่ในเกมไหนอีกแล้วเนี่ย แล้วทำไมมุมกล้องเป็นอย่างเงี้ยเอาอีกเราเหยียบเพียดตายห่าหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยโปเกมอนเหรอเฮ้ยดีเลส เฮ้ยมาริโอ I am the programmer ฉันคือโปรแกรมเมอร์ฉัน รู้ไหมว่าฉันจะหาเกมได้ยังไงนะ I know นี่เนี่ยเหยียบหัวได้ไหม ไม่ได้อะ อ้าวนั่น ไอเต่านี่ว่ะโหดูแม่อนิเมะเต่าเชี่ย อะไรเนี่ย นี่มันมาจากโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยเหมือนคุณเกมนี้คือการ ผสมเวลาคุณกิน เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เยอะเกินไปแล้วคุณมาเล่นมาริโอฮะคุณจะเห็นภาพเป็นอย่างเงี้ยฮะ นี่มันคืออะไรฮะ โอ้ what the fuck is this นี่คืออะไรอะเนี่ยทั้งหมด นี่ไม่เหมือนเรามาเอาเข้าไป There you are at least at last ในที่สุดแกก็มานะ What the fuck is going on เกิดอะไรเกิดบ้าอะไรขึ้นที่มาริโอมันนานแล้วนะ มัน ผ่านมานานนะ It's been a while อ้าวลุยจินี่โอ้โหลุยจิ Wait a minute ลุยจิเหรอ นั่นนายเหรอ โอ้ลุยจิแม่ง animate ได้แย่มาก ใช่จะมีอะไรต้องพูดเยอะเลย 2 weeks ago Bill Gates sent virus to Nintendo เมื่อ2สัปดาห์ Bill Gates ส่งไวรัสมา Nintendo ทำให้เกมของพวกเราถูกเปลี่ยนแล้วกราฟิกก็แย่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อประมาณว่า เอาเข้าไปชักงงแล้ว บาวเซอร์เป็นผู้บัญชาการนะ เมื่อ3 วันก่อน เขาพ่ายแพ้นะ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมโอ้ทำไมอ๋อนายจะต้องมาช่วยพวกเรา นายจะต้องหา ญาติมิตรเขาเรียกอะไรนะเพื่อนที่แข็งแกร่ง <laughs> คือ chapter 2ไม่เหมือนเอาเด็ก มานั่งปั่นเกมโดยที่ไม่รู้ หารู้เหวอะไรเลยฮะ ไม่ใช่เรา Commander of Attack Squad นะตอนนี้มาริโอเป็น หัวหน้าแล้วนะครับตอนนี้ก็จะนำ ทัพไปโจมตีนะฮะ โอเคโอเคโอเคมา ตอนนี้คือ เรานำทัพแล้วนะฮะนี่ Press enter to recharge your health 20 coin Press enter to buy อะไร อ๋อมีการซื้อของด้วยนะ อุ้ย What the hell did you do that ทำไม นี่ใครอะ นี่มันในโปเกมอนเนี่ย เฮ้ยทำแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งได้ไหม ว้าวอาโอ้โหอ่านไม่ออกเลยโอ้ my god you อะไร ภาษาโคตรสกอยอะ ผมต้องเติมเลือดเลยเนี่ยหรือเปล่า อะไรอีกฮะ You can afford this is worth 99 990 coin ทำไมเรามีนี่ตามหลังไปฮะ ทำไมยังตามฉันมาอยู่อีกเนี่ย อะไรอย่างงี้นะฮะ Oh my god LL cost อ๋อเขาเป็นแฟนตัวยงของเรานะฮะโอ้โหรถภาษาโคตรสกอยเลย มีรถด้วยขับได้ไหมเนี่ย โอ้โหขับไงวะ ขับได้ไหมขับไม่ได้โอ้ช่างมัน โอเคไปฮะ โอ้กับ Warning you enter this area at own risk อ๋อพื้นที่ต่อไปอาจจะอันตรายเพลงนี้นี่มัน คุณไหมฮะ เหมือนเพลง มี save ด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด save เกม save ยังไงต่อฮะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ๋อโอเค Battlefield Choking Hazard Small Bomb Not Children Under 3 ทำอะไรฮะ อ้าว นี่ This is the battlefield in the first world of Super Mario 64 นี่คือสถานที่เขาเรียกอะไรฮะ สนามรบ อุ้ย นี่คือสนามรบนะฮะ ใน Battlefield ไม่ใช่ นี่คือสนามรบในโลกของ Mario 64 นะฮะ โอ้ยระเบิดจะตามมาดิ ดีมาก คนเก็บเหรียญอยู่ เกมนี้ไม่ make sense อะไรสักอย่างนะฮะ อย่าไปสนใจมันเลยนะฮะ แค่ผมมาเล่นนี่ก็ทรมานจิตใจตัวเองแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปดูใครเล่นมาก่อนนะฮะ คือแบบอยู่ดีๆก็ไปเจอเกมนี้ในเกมอินดี้ฮะ ดูน่าสนใจฮะ โหลดมาฮะ ไอชิปหายฮะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฮะ นี่อะไรฮะ นี่อะไรฮะเนี่ย Press Control to let go Don't stay Junior Dynamite ระเบิดเหรอ อ๋อ อ๋อเราระเบิด อ้าว อ๋อระเบิด เราระเบิดไปได้ นี่แหละระเบิดทิ้งเลย ตู้ม เย่ เอาระเบิดไปทำอะไรอีกฮะ เหยียบแม่งให้หมดเลยฮะ เหยียบไม่ได้ฮะ ตรงนี้มีอะไรฮะ Run forward ฮ่าฮ่า the message is called out ผมวิ่งไปผมก็ตายดิ ใครจะวิ่งอ่ะ โอ้ โง่หรือเปล่า ต้องไปอีกทางครับผมว่า นี่เป็นเกมปัญญาอ่อนที่ผมเล่นมานานมากนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เรายอมฮะ นี่อะไรฮะเนี่ย มีตรงนี้อันนึง อุ้ย ระเบิด เกมมันก็พอเล่นได้นะ โอ้ นี่ด่านนี้ คุ้นๆไหมฮะ เพลงอย่างนี้ ด่าน2ของมาริโอ เอ้ย ไม่ใช่ด่าน ตอนที่เจอเบราว์เซอร์นะฮะ โอ้โห เรา โอ้โห อะไรวะเนี่ย What the โอ้โห โอ้โห เต็มเลยอะ เต็มเลย โอ้ย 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 โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ย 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 อย่าตาม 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 อย่าตามมา นี่แน่ โอ้โห มีระบบเลมอัตโนมัติด้วยนะฮะ โอ้โห เป็นเกมที่กราฟิกสวยงามที่สุดเท่าที่ผมจะเคยเห็นมาเลยฮะ ต้องไปไง โอ้โห แล้วผมจะผ่านตรงนี้ไปยังไงเนี่ย โอ้ย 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 อ๋อเราต้องหลบไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะ อุ้ยนั่นไงโอ้โหมัน เรียกว่าแตกเป็นชิ้นเลย โอ้โหนี่มาเริ่มนี่เหรอ เริ่มนี่เลยเหรอ พระเจ้าช่วยฮะ ผมควรจะลงคลิปนี้ดีไหมฮะผมรู้สึกมันไม่มีค่าควรแก่การลงเลยฮะ มันเหมือนเอา คนติดยาไม่ดิเอาคนเมามาทำเกมฮะ แล้วเกมมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคครับ ผมว่าผมพอเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกผมจะฝันร้ายกับเกมนี้ละ โอเคนะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม Nintendo Nightmare นะครับเป็นเกมที่ไร้สาระมากไม่มีอะไรเลยนะทำให้เราฝันร้ายนะโอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคงไม่ทำต่อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเกมไร้สาระมากนะโอเคครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ